สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกกรทองใบรหัส ศูนย์หนึ่งแปด วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ทวิภพ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นผลงานวรรณกรรมชิ้นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในสังคมไทยนะคะ ได้รับการตีพิมพ์อย่างต่อเนื่องและก็ได้นำมาทำจัดระบบทั้งสื่อภาพยนตร์ และสื่อละครโทรทัศน์และละครเวที ในหนังนะคะจะกล่าวถึงตัวละครสำคัญหนึ่งคนคือแม่มณี ผู้เชี่ยวชาญพิเศษระดับหกสาขาประวัติศาสตร์ ประจำกงสุลไทยนครปารีส แม่มณีนะคะ ได้ทำการซื้อกระจกมาบานหนึ่ง ต่อมาก็พบได้กระจกบานนั้นน่ะสามารถพาเธอย้อนอดีตกลับไปในรัชกาลที่ห้า เธอได้โผล่ไปที่เรือนของหลวงอัครเทพ ข้าหลวงประจำกรมท่า แม่มณีได้เดินทางเข้าไปสู่ดินแดนที่แปลกตา ดินแดนนั้นเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเธอนั่นเอง แต่ต่อมานะคะ เธอก็รู้ว่าเธอกลับมาสู่สยาม แห่งการเริ่มต้นอารยธรรม กลับไปสู่รัชสมัยของเจ้าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยุคแห่งการเอาตัวรอด การล่าอาณานิคมของตะวันตก ยุคที่ต้องยอมรับว่าภาษาอังกฤษคือภาษาของอนาคต การกลับไปได้เห็นของแม่มณีนั้นเป็นเหมือนฝันที่ทุกที่ทุกคนอยากจะกลับไปนะคะ คำว่าไม่มีที่ไหนเหมือนบ้าน ก็ยังเป็นสิ่งที่เตือนใจเสมอ แต่สิ่งใดก็คือบ้านที่แท้จริงของเธอ แม่มณีก็ยังได้พบเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ในเหตุการณ์สำคัญที่เธอได้กลับไปพบนะคะ นั่นก็คือการทำสนธิสัญญาเบลริง หรือในชื่อทางการก็คือการทำสัญญาทางไมตรีของประเทศอังกฤษและประเทศสยามนะคะ เป็นสัญญาที่ราชอาณาจักรสยามทำกับสหราชอาณาจักรโดยทูตเซอร์จอห์นบาวริงที่ได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย เข้ามาทำสนธิสัญญาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สยามอยู่ในสภาวะคับขัน เพราะการขยายการค้าและอำนาจของจักรวรรดินิยมของตะวันตกนะคะ ในเนื้อเรื่องนะคะ แม่มณีจันทร์ก็จะพูดรายละเอียดให้กับหลวงอัครเทพว่าการทำสนธิสัญญาในครั้งนี้มันมีความเสียเปรียบก็จริง แต่การทำมันจะทำให้กับกลายเป็นว่าประเทศจะมีความเจริญมากขึ้น ในการทำสนธิสัญญาในครั้งนี้นะคะ สนธิสัญญาเบลริงเปลี่ยนกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศ โดยถือเป็นการสิ้นสุดการผูกขาดของการค้าของโดยพระคลังสินค้ากษัตริย์และนายสยาม จะทำให้เกิดการค้าเสรี แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษารูปแบบการ บางประการไว้อยู่ได้นะคะ คือสัมปทานและการผูกขาดของเจ้าภาษีอากรดังอยู่เดิม เช่น ฝิ่น บ่อน เบี้ย การพนัน นอกจากนี้การทำสนธิสัญญานะคะ ยังอนุญาตให้ชาวอังกฤษสามารถถือครองที่ดินในสยาม ทั้งให้ราชอาณาจักรจัดตั้งกงสุลอังกฤษในกรุงเทพได้อีกด้วยค่ะ เหตุการณ์ก็จะตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะคะ เป็นเหมือนกับแม่มณีได้เล่าว่า หลังจากการทำสนธิสัญญาเบาริ่งในรัชกาลที่สี่ สยามในเวลานั้นก็เร่งปฏิรูปขบวนการยุติธรรมและกฎหมายสากล หวังว่าจะเป็นการปฏิรูปที่เป็นระบบกฎหมายของศาล โดยจัดความเจริญเท่าเทียมอารยประเทศ โดยมีเหตุประการหนึ่งที่สำคัญนะคะ สู่การนำการเลิกสิทธิภาพนอกอาณาเขตหวงคืนอธิปไตยของทางการศาล โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระอนุญาตโปรดเกล้าจัดตั้งคณะกรรมการชำระกฎหมายขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เพื่อปรับปรุงประมวลกฎหมายของไทยขึ้นค่ะ ในเวลาต่อมารูปแบบของการค้าผ่านพระคลังสินค้าก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง โดยมีการค้ากับโปรตุเกสเป็นครั้งแรก ซึ่งสมเด็จพระกรมราชาดำรงราชานุภาพ ได้ดำรงว่าการจัดตั้งพระคลังสินค้ามีวัตถุประสงค์มาจากไทยที่ต้องการควบคุมการผูกขาดสินค้ากับชาติตะวันตก โดยนำการขายเข้ามาเฉพาะกับการขายกับรัฐบาลเท่านั้น ในรูปแบบของการผูกขายพระคลังสินค้าได้ถูกใช้เรื่อยมาจนกระทั่งถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งทำให้ความมั่นคงในการค้าผูกขาดเอาไว้โดยเฉพาะชนชั้นนำของสยาม นั่นก็คือพระมหากษัตริย์ และบุคคลรอบข้างเช่นเชื้อพระวงศ์ขุนนาง แต่การค้าดังกล่าว โดยเหตุการณ์นี้นะคะจะเกี่ยวกับฝรั่งเศสและสยาม เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ได้เริ่มเหตุการณ์ขัดแย้งขึ้นตั้งแต่ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เมื่อกองกำลังสยามยกทัพไปปราบฮ่อที่หัวพันทั้งห้า และเมืองพวง โดยมีพระยาสุรศักดิ์มนตรีเป็นแม่ทัพ ฝรั่งเศสก็ได้กล่าวหาว่าสยามหาถือโอกาสอะไรรุกล้ำในดินแดนลาว ซึ่งอยู่ในอำนาจของยวน ซึ่งฝรั่งเศสกำลังจัดการปกครองยวนอยู่นะคะ ต่อมาสยามกับฝรั่งเศสได้ทำอนุสัญญาเมืองหลวงพระบาง โดยมีโอกุกบาวีเป็นไว้กงสุลประจำเมืองหลวงพระบาง เพื่อดูแลรักษาผลประโยชน์ของฝรั่งเศสบนคาบมหาสมุทรอินโดจีน และได้ติดตามความเคลื่อนไหวอำนาจเก่า อย่างมหาอำนาจ ก็คืออังกฤษ เข้ามาเกี่ยวข้อง อีกทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของฝรั่งเศส ได้นำปัญหาข้อพิพาทระหว่างสยามกับฝรั่งเศสเสนอเข้าสู่การพิจารณารัฐสภา เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยการหยิบยกกรณี เจ้าหน้าที่สถานกงสุลที่มีที่เมืองหลวงพระบางถึงแก่กรรมโดยการฆ่าตัวตายเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ที่เมืองจำปาสัก ว่าเกิดจากการคุกคามและการข่มขู่ของกองทัพสยาม โดยการใช้ประโยชน์ของกรณีพิพาทดังกล่าว ข้อเสนอนี้ ได้รับการยอมรับจากรัฐสภา การลงมติอนุมัติให้ดำเนินการโดยทันที โดยมีเงื่อนไขว่าใช้วิธีการที่ดีที่สุด โดยเร็วที่สุด และเสียเงินและเสียเลือดน้อยที่สุด ในหนังนะคะ ในช่วงข้างท้ายได้กล่าวถึงที่ว่า กงสุลบาสเลนั้นทำการเปิดตัวโดยการ เหมือนกับ บุคคลเยี่ยงอันธพาล เขาทำตัวเองเหมือนหมาป่า กัดไม่เลือก อย่างไรก็ตาม ฝรั่ง ฝรั่งเศสนั้นก็เผยให้เห็นได้ชัดเจนว่าการที่ฆ่ากงสุลบาสเลถึงสองครั้งตั้งแต่ครั้งแรกโดยการลงมือของหลวง อัครเทพด้วยปืน และครั้งที่สองด้วยน้ำมือของแม่มณีก็ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของประเทศสยามขึ้นนะคะ โดยแม่มณีได้ย้อนกลับไปในกรุงเทพและได้พบว่า หนุ่มแม่บ้านที่ได้ทักทายเป็นภาษาฝรั่งเศส และภาพของหอไอเฟลที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เงาของหอไอเฟลทาบทามไปบนถนน ทางด่วนและตึกสูง ตอกย้ำถึงอำนาจจักรวรรดิฝรั่งเศสที่ตรงไปตรงมา และยังมีประโยคอีกนะคะที่ว่าหลวงอัครเทพได้ถามแม่มณีว่าแล้วเรานับถือใครอังกฤษหรือฝรั่งเศส แม่มณีได้ตอบขึ้นมาว่าเรานับถือไปทั้งหมด แล้ว หลวงอัครเทพก็ยังถามขึ้นมาอีกว่า แล้วเรายังมีพระเจ้าแผ่นดินอยู่ไหม แม่มณีได้ตอบขึ้นว่านี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นเราอยู่ บทสรุปของเรื่องนี้นะคะก็คือ ข้อตกลงที่ทำให้สยามได้เสียประสิทธิภาพนอกจากอาณาเขตในการใต้ ในการใช้บังคับกฎหมายของคนอังกฤษ และทำให้ข้อบังคับของอังกฤษเป็นในเวลาต่อมา กลายเป็นข้อสัญญาในมาตรฐานที่ถูกนำไปใช้การเจรจาสนธิสัญญา ระหว่างสยามกับชาวตะวันตกอื่นๆต่อไปด้วย และในอัตราภาษีกำหนดไว้เพียงไม่เกินร้อยละทำให้สยามนั้นมีปัญหาในการใช้นโยบายภาษีเพื่อแสวงหารายได้ และบทสรุปของวิทยาการรศร้อยสิบสองนะคะ หนึ่ง ทำให้ไทยได้เสียดินแดนหลายครั้ง รวมทั้งการเสียค่าปรับ ค่าทำขวัญแก่ฝรั่งเศส กล่าวกันว่าเงินที่จ่ายเป็นค่าปรับนั้นทำให้ ขวัญแก่ฝรั่งเศสนั้นเป็นเงินถุงแดง ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวประทานไว้ให้ใช้ในยามฉุกเฉิน สอง ไทยยังคงรักษาเอกราชไว้ได้ แต่เป็นเพียงประเทศเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นประเทศไทยที่ยังใช้นโยบายทางการทูตผ่อนหนักเป็นเบา และยอมเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ไว้ สาม ทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้เห็นและตระหนักถึงการไปประพาสประเทศฝรั่ง ในยุโรป เพื่อแสวงหาพันธมิตรและช่วยค้ำ ประกันเอกราชของประเทศไทย ซึ่งเป็นผลดีต่อไทยมาก โดยพระเจ้าชาร์นิโคลัสที่สองของ ของรัสเซียนะคะ ได้สนับสนุนการรักษาเอกราชของไทยไว้เป็นอย่างดี นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังคงรักษาและทอดพระเนตรเห็นถึงความเจริญของต่างประเทศ โดยท่านได้นำนำกลับมาพัฒนาในประเทศไทย โดยการยกเลิกธรรมเนียมการล้าสมัยด้วยค่ะ